ในโลกที่เต็มไปด้วยแรงดึงดูดของความงดงามภายนอก ความปรุงแต่งของกายนี้ถูกเทิดทูน ถูกห่อหุ้มด้วยความหลงใหล จนผู้คนมากมาย ไม่เคยแม้แต่จะหันกลับมามองว่า แท้จริงแล้ว สิ่งที่ถูกเรียกว่ากายนี้คืออะไร คำสอนของพระพุทธเจ้าไม่ได้นำพาให้เรามาชื่นชมร่างกาย ไม่ได้สอนให้เราเพลิดเพลินพอใจในกายนี้ แต่พระพุทธองค์ทรงชี้ให้เห็นกายตามความเป็นจริง ในแง่ที่จะนำไปสู่การทำลายความหลงผิด และพาออกไปจากการยึดถือว่ากายนี้เป็นของเรา เป็นเรา หรือเป็นตัวตนของเรา บทเรียนในวันนี้จะพาเข้าสู่อีกนัยยะหนึ่งของการพิจารณาเห็นกายในกาย โดยนัยยะของปฏิกูลบรรพะ ซึ่งเป็นวิธีพิจารณาที่ตรง ลึก และชัดเจนต่อความจริงของกาย อันเหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ปรารถนาจะถอนรากแห่งความหลงไหลในรูปกายนี้ค่ะ ในปฏิกูลบรรพะ พระพุทธเจ้าทรงแสดงวิธีพิจารณากายในกาย ในอีกนัยยะหนึ่ง ที่แตกต่างจากการพิจารณาด้วยอิริยาบถหรือสัมปชัญญะ เพราะในนัยยะนี้ไม่ได้อิงการเคลื่อนไหวของกาย ไม่ได้เน้นที่การกระทำใดๆของกายในการใช้ชีวิต แต่เป็นการพิจารณากาย โดยสภาพที่แท้จริง ด้วยนัยยะที่เป็นปฏิกูลค่ะ พระพุทธเจ้าตรัสว่าย่อมพิจารณาเห็นกายนี้แหละ เบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นไป เบื้องต่ำแต่ปลายผมลงมา มีหนังเป็นที่สุดรอบด้วยของไม่สะอาด มีประการต่างๆ ว่ามีอยู่ในกายนี้ ผม ขน เล็บ ฟัน หนัง เนื้อ เอ็น กระดูก เยื่อในกระดูก ม้าม หัวใจ ตับ พังผืด ไต ปอด ไส้ใหญ่ ไส้น้อย อาหารใหม่ อาหารเก่า ดี เสลด หนอง เลือด เหงื่อ มันข้น น้ำตา เปลวมัน น้ำลาย น้ำมูก ไขข้อ มูตร จะเห็นได้ว่ากายนี้เต็มไปด้วยสิ่งปฏิกูลมากมาย เต็มไปด้วยของไม่สะอาด ทั้งภายในและภายนอก ซึ่งเมื่อใครพิจารณาอย่างซื่อตรงด้วยปัญญา รู้เห็นตามความเป็นจริง ในความเป็นปฏิกูลของกายนี้ จะเข้าใจได้ว่ากายนี้ไม่ใช่สิ่งที่ควรพอใจ หรือควรหลงไหลเลยแม้แต่น้อย พระพุทธเจ้ายังได้อุปมาเพื่อให้เห็นภาพชัดต่อไปว่า ไพ่ มีปากสองข้างเต็มไปด้วยธัญชาติต่างอย่าง คือข้าวสาลี ข้าวเปลือก ถั่วเขียว ถั่วเหลือง งา ข้าวสาร บุรุษมีในตาดี แก้ไถ่นั้นแล้ว พึงเห็นได้ว่า นี้ข้าวสาลี นี้ข้าวเปลือก นี้ถั่วเขียว นี้ถั่วเหลือง นี้งา นี้ข้าวสาร ฉันใด ภิกขุก็ฉันนั้นเหมือนกันการอุปมานี้แสดงให้เห็นว่าท่านเปรียบหนังที่เป็นที่สุดรอบด้วยของไม่สะอาดนี้ด้วยไถ่มีปากสองข้างและเปรียบอวัยวะที่มีประมาณต่างๆที่มีอยู่ในภายในกายนี้ด้วยธัญพืชต่างๆทำให้เราเห็นว่ากายนี้เปรียบได้กับถุงหนังที่ห่อหุ้มสิ่งปฏิกูลไว้มากมาย การอุปมานี้แสดงให้เห็นถึงการแยกแยะองค์ประกอบของธัญพืชต่างๆภายในไถ่เช่นเดียวกับการแยกแยะองค์ประกอบของกายอย่างมีปัญญาโดยให้เห็นว่าเป็นเพียงธาตุตามธรรมชาติที่มีลักษณะเป็นปฏิกูลมีความไม่งามและเป็นธรรมชาติที่แยกออกจากกันเป็นธรรมชาติที่ประกอบรวมกันอยู่ภายในถุงหนังคือผิวหนังนี้ ลองนึกภาพว่ามีถุงหนังใบหนึ่งที่ใส่ธัญพืชปะปนกันอยู่มากมายหลายชนิด ทั้งหมดรวมในภาชนะนั้นคือถุงนั้นใบเดียว แต่บุรุษผู้มีตาดีย่อมสามารถแยกแยะได้ว่าธัญพืชใดเป็นธัญพืชใด สิ่งใดคือข้าวสาลี สิ่งใดคือถั่วเขียว ไม่เผลอหลงเข้าใจว่าทั้งหมดนั้นเป็นสิ่งเดียวกันทั้งกอง พระพุทธเจ้าจึงเปรียบให้เราเห็นว่าการพิจารณากายก็เช่นกัน กายนี้เต็มไปด้วยธาตุต่างๆที่ไม่สะอาด ไม่งาม และไม่ใช่ของที่ควรยึดมั่นถือมั่น สิ่งปฏิกูลทั้งหลายทั้งหมดรวมลงอยู่ในสิ่งที่เรียกว่ากายนี้ และผู้มีปัญญาย่อมแยกดูได้ว่ากายนี้ประกอบด้วยสิ่งปฏิกูลอะไรบ้างตามความเป็นจริง ไม่หลงเห็นว่ากายนี้คือเราหรือนี้คือกายเรา เพราะสิ่งที่ประกอบเป็นกายนี้ทั้งหมดนั้นเป็นเพียงธรรมชาติอย่างหนึ่งที่ปะปนและเรียงรายอยู่ในถุงหนังใบหนึ่งนี้เท่านั้นเอง การพิจารณาเช่นนี้จึงไม่ใช่เป็นการเพ่งกายหรือบังคับให้เห็นความน่ารังเกียจของกายอย่างฝืนใจ แต่เป็นการพิจารณาเห็นกายโดยความเป็นกายตามความเป็นจริงเพื่อนำไปสู่ปัญญาและเข้าใจว่ากายนี้ไม่มีส่วนใดที่น่ายินดีเลย เมื่อไม่ยินดีในกายนี้ จากการรู้เห็นความเป็นจริงของกายด้วยความเป็นปฏิกูล ความยึดมั่นถือมั่นในกายนี้ และความเพลิดเพลินพอใจอันเนื่องด้วยกายนี้ ก็ย่อมจางคลายลงไปตามลำดับ และนำไปสู่การสลัดคืนซึ่งกายนี้ได้ในที่สุดค่ะ นอกจากนี้ พระพุทธเจ้ายังตรัสไว้ชัดเจนว่า สติที่ตั้งมั่นอยู่ว่ากายมีอยู่ ก็เพียงสักว่าความรู้ เพียงสักว่าอาศัยระลึกเท่านั้น คำว่าเพียงสักว่านี้ลึกซึ้งมาก เพราะแสดงถึงความรู้ที่ไม่ประกอบด้วยความเข้าไปยึด ไม่ใช่ความรู้แบบที่ปรุงแต่งด้วยความเห็นว่า นี่คือเรา หรือนี่คือของของเรา แต่เป็นการใช้กายนี้เพื่ออาศัยระลึกเท่านั้น พระพุทธองค์ไม่ได้สอนให้พิจารณากายเพื่อจำชื่ออวัยวะให้ครบ หรือเพื่อฝึกจำให้แม่นว่าอะไรเรียงตามอะไร แต่เพื่อให้เห็นตามความเป็นจริงว่ากายนี้ไม่ใช่ของสะอาด ไม่มีส่วนใดที่เป็นของสะอาด ไม่ใช่ของที่ควรหลงรัก ไม่ใช่ของที่ควรยึดถือไว้ว่าเป็นของเรา เป็นเรา หรือเป็นตัวตนของเรา แม้ส่วนใดส่วนหนึ่งของกายนี้ ก็ไม่ใช่สิ่งที่ควรยึดถือไว้เลย และเมื่อเห็นบ่อยๆ รู้บ่อยๆด้วยปัญญา อย่างมีสติสัมปชัญญะ ความหลงหรือโมหะ ก็จะค่อยๆคลายลง ความยึดมั่นที่มีในกาย ก็จะเบาบางลง แม้ราคะหรือความกำหนัดที่เนื่องด้วยกายนี้ ก็จะเบาบางลง ตัณหาและทิฏฐิในความเห็นที่ซ่อนอยู่ว่ากายนี้คือของเรา ก็จะถูกถอดถอนออกไปทีละน้อย สุดท้ายแล้ว เป้าหมายของการพิจารณากายในกาย ก็ไม่ใช่เพียงเพื่อความรู้เท่านั้น แต่เพื่อให้หลุดพ้นจากการยึดมั่นถือมั่นในกายได้อย่างแท้จริงค่ะ ในการฝึกปฏิบัติพิจารณาในชีวิตประจำวัน การพิจารณากายในกาย โดยนัยยะของปฏิกูลบรรพะนี้ ไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่ในเวลานั่งสมาธิ หรือในสถานที่ที่สงบเท่านั้น หากแต่สามารถนำมาปรับใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน ตั้งแต่ช่วงเวลาที่ร่างกายแข็งแรง ไปจนถึงยามที่เจ็บไข้ได้ป่วยเลยค่ะในเวลาปกติแม้เพียงขณะล้างหน้า แปรงฟัน อาบน้ำ เห็นเสมหะ เลือด น้ำลาย กลิ่นตัว กลิ่นปาก หรือเห็นเหงื่อที่ไหลออกจากร่างกาย ก็สามารถใช้สิ่งเหล่านี้เป็นธรรมเครื่องเตือนใจ ให้ระลึกว่ากายนี้เต็มไปด้วยของไม่สะอาด ไม่มีอะไรน่ายึดถือ ไม่มีสิ่งใดที่ควรภาคภูมิใจ หรือน่าหลงใหล ทั้งหมดนี้ล้วนแต่เป็นของเน่าเปื่อย สลายไป และไม่สามารถยึดไว้ได้จริง ในเวลาปลีกวิเวก แม้ไม่มีสิ่งเร้าภายนอก ก็สามารถพิจารณากาย โดยอาศัยสัญญา การระลึกถึงอวัยวะต่างๆ ได้อย่างละเอียด เช่นระลึกถึงไส้ เลือด เสลด หรือของเสียภายในกาย โดยไม่ต้องมีภาพให้เห็นจริงๆ ซึ่งการฝึกแบบนี้จะเป็นการฝึกสติและโยนิโสมนสิการ ในเรื่องการตามเห็นกายในกาย เป็นของไม่งามได้อย่างแยบคายมากขึ้นค่ะ ในเวลาป่วยไข้ การมีธรรมะเช่นนี้ไว้ในใจ จะทำให้สามารถเปลี่ยนช่วงเวลาที่ยากลำบาก ให้กลายเป็นโอกาสแห่งการเจริญปัญญา เห็นความไม่งามของกาย ตามความเป็นจริง เห็นความเป็นของไม่สะอาด แห่งกายนี้ ด้วยสภาพที่เด่นชัดมากยิ่งขึ้น และอาจกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของการคลายความยึดมั่นถือมั่นในกายนี้ได้เลยค่ะ การพิจารณาเห็นกายในกาย โดยนัยยะของปฏิกูลนี้ ถือเป็นธรรมะที่มีประโยชน์อย่างยิ่ง ในการลดละความกำหนัด ความติดข้อง ความเพลิดเพลินในรูป เสียง กลิ่น รส และสัมผัสทางกาย โดยเฉพาะในเรื่องของกามราคะ ซึ่งเป็นกิเลสอย่างหยาบ แต่ฝังลึก ถ้าไม่เห็นโทษของกาย หรือไม่เห็นความไม่งามของกาย ความกำหนัดในกามทั้งหลาย ก็จะยังยึดแน่นอยู่ตลอดไป อย่างไรก็ตาม การพิจารณาในนัยยะนี้ ก็มีข้อควรระวังอยู่เช่นกัน เพราะแม้จะง่ายกว่าอานาปานสติ เพราะไม่ต้องอาศัยสมถะเป็นขั้นต้น ไม่ต้องเริ่มจากการตั้งจิตให้นิ่งก่อน จึงเหมาะกับผู้ที่ยังทำสมาธิไม่ชำนาญ ตั้งสติเพื่อระลึกรู้ธรรมอย่างละเอียดไม่ค่อยได้ แต่การพิจารณากายในลักษณะนี้ เป็นลักษณะเดียวกับการเจริญอสุภสัญญา ซึ่งในสมัยพุทธกาล ก็เคยเกิดเหตุการณ์ที่พระภิกษุหลายรูปปลงชีวิตตนเอง เพราะเจริญอสุภสัญญาอย่างผิดทาง คือเกิดความรังเกียจกายอย่างรุนแรง จนกลายเป็นทิฏฐิวิปลาส หรือทัศนวิปริตบ้าง หรืออิจฉาระอาใจ ในกายนี้ จนทนอยู่ต่อไปไม่ได้บ้าง ด้วยเหตุนี้ พระพุทธองค์จึงได้ตรัสสอนอานาปานสติขึ้นไว้เป็นวิหารธรรม เพื่อให้ภิกขุผู้ปฏิบัติได้พักจิตในธรรมที่ไม่กระทบแรง เป็นกลาง และเป็นไปเพื่อการเจริญสติอย่างต่อเนื่อง โดยไม่ก่อให้เกิดความอิจฉาระอาใจในกายนี้ ซึ่งพระพุทธองค์ได้ตรัสว่า อานาปานสติเป็นตถาคตวิหาร หรือเครื่องอยู่ของตถาคตค่ะ แต่อย่างไรก็ตาม พระพุทธองค์ไม่ได้เพิกถอนการพิจารณากายแบบปฏิกูลนี้ ท่านยังได้กล่าวแสดงถึงประโยชน์ของธรรมนี้ไว้อย่างชัดเจน เพราะการเจริญธรรมข้อนี้ก็เป็นเส้นทางหนึ่งที่มุ่งตรงไปสู่ความคลายกำหนัดในกาม หรือกามราคะได้ เพราะฉะนั้นการพิจารณากายในกายด้วยนัยยะของความเป็นปฏิกูลจึงเป็นธรรมที่ควรฝึกควรเจริญอย่างมีสติ มีปัญญา และมีความระวัง ไม่ให้กลายเป็นการเพ่งโทษ หรือเพ่งความรังเกียจในกายนี้ แต่ให้เป็นการเห็นตรงในความจริง ว่ากายนี้ไม่ใช่ของงาม ไม่ใช่ของที่ควรยึด และแตกดับไปตามเหตุปัจจัยเท่านั้นค่ะ การพิจารณากายในกาย โดยนัยยะของปฏิกูลบรรพะนี้ แม้จะดูเหมือนเป็นการมองกาย ในแง่ที่ไม่น่ารัก ไม่น่ายึด แต่แท้จริงแล้ว กลับเป็นการเมตตาต่อตนเอง เพราะการไม่หลงผิดในกายนี้ คือการป้องกันตนจากความทุกข์ที่เกิดจากความหลง ความติดข้อง และความผิดหวังในสิ่งที่ไม่อาจยึดไว้ได้จริง อันเกี่ยวเนื่องด้วยกายนี้ธรรมะข้อนี้จึงเปรียบเสมือนกระจกที่ซื่อสัตย์ไม่หลอกลวงผู้ใด ไม่ว่าสังคมจะยกย่องรูปร่าง ความงาม หรือเยินยอกายนี้เพียงใด สุดท้ายแล้ว กายนี้ก็เป็นเพียงธรรมชาติที่ไม่งาม และไม่พ้นความเสื่อมสลาย และไม่ใช่ตัวตนของใครเลย ผู้ที่ระลึกถึงกายนี้ด้วยความเข้าใจ และด้วยปัญญารู้เห็นตามความเป็นจริง ย่อมค่อยๆคลายจากความยึดมั่นถือมั่น คลายจากความกำหนัดในกาม ค่อยๆเห็นทางออกจากวัฏฏะของความอยากในกาม และความเกิดทั้งหลายที่เนื่องด้วยกายนี้ เมื่อมีปัญญารู้เห็นตามความเป็นจริงอย่างนี้แล้ว ก็ไม่จำเป็นจะต้องรังเกียจกาย ไม่จำเป็นต้องเพ่งโทษมัน เพียงแค่รู้ตามความเป็นจริง ว่าสิ่งที่ไม่งามเหล่านี้นั้น ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่เป็นเรา ไม่ใช่ตัวตนของเรา และนี่ก็เป็นอีกแง่หนึ่งของการพิจารณาเห็นกายในกาย ยังมีนัยยะอื่นๆ ที่แสดงถึงการพิจารณากายด้วยวิธีอันลึกซึ้ง และแยบคายแตกต่างกันไป ซึ่งฟ้าจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักในแง่ของนัยยะต่างๆใน อี พี ถัดไป สำหรับวันนี้ฟ้าก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอให้ทุกท่านมีสติระลึกรู้อยู่กับปัจจุบัน รู้ธรรม Podcast สวัสดีค่ะ